หวัดดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมากันอีกแล้วสำหรับคลิปนะครับผมสุ่มหา Alucard นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาหา Alucard 0.1 นะครับก็คือเอาง่ายๆถ้าผมได้ Alucard ปุ๊บเนี่ยผมก็จะสุ่มจนกว่าจะหา ID ที่ไม่ได้ 0.1 นะครับผมจะเล่นเองนะครับทุกคนถ้าได้ 0.1 จริงๆนะผมจะย้ายไปเล่นรหัสนั้นเลยนะแล้วก็ค่อยสุ่ม reroll คือจริงๆอ่ะผมคิดว่าผมจะทำคลิปสุ่ม reroll รหัสหลักก่อน แต่ว่าทีเนี้ยมาคิดดูถ้าเราได้รหัสไก่เป็น Alucard 0.1 เนี่ยผมก็ย้ายมาเล่นรหัสนี้เลยหรือว่า 0.175 ก็ได้ครับขอ2 buff เนี้ยสัก ID หนึ่งใน 10 ID นี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด 10 ID นะครับ ID ตกประมาณ 97,000 แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับผมว่าอาชีพในนี้ยังไงก็เสร็จครับเนี่ยมันจะได้อีก 2,000 เพชรแล้วก็จิปาถะผมว่ายังไงก็แสนเพชรซึ่งแสนเพชร10 รหัสก็คือ 1 ล้านเพชรครับผมในคลิปนี้ แล้วก็มี reroll ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน reroll ทั้งหมด 126 นะครับ10 ID ก็ 1,200 reroll คือเอาง่ายๆอ่ะอย่างน้อย Alucard มาปุ๊บเนี่ยผมต้องได้สัก buff หนึ่งอ่ะไม่ 0.1 ก็ 0.175 นะครับเพื่อที่ผมจะเอามาเล่นแทนรหัสหลักตอนนี้เพราะว่ารหัสหลักผมนี่คือถ้าตีเป็นเงินน่าจะ 5,000 บาทได้แล้วนะครับมันยังแบบว่าไม่ได้คงที่คงมาเลยนะครับ Alucard ก็ยังไม่ได้เพราะว่าถ้ารหัสเนี้ยได้ไอ Alucard ปุ๊บเนี่ยใช่ไหมผมก็จะเอาไป AFK อีกลิตต่อนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมร้าน Nemo Shop ครับหาอีกลิตด้วยนะทุกคนและไม่พอนะครับยังมีไก่ตันเพชรแสนเพชรขายแล้วนะครับร้าน Nemo Shop ตกตัวละ219 บาทนะครับพี่ก็ไปจัดมา 10 ตัวประมาณ 2,190 บาทนะครับในร้าน Nemo Shop อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับแต่ว่าร้าน Nemo Shop น่าจะเพชรเยอะกว่านี้นะครับอันนี้มันยังขาดเกินนิดหน่อยเพราะว่าพี่ขอซื้อตัวที่แบบมันอาจจะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะเนี่ยขาดนิดหน่อยครับซื้อมาถูกกว่านั้นพี่ได้มาประมาณ 1,900 1,800นะครับก็ถูกกว่าหน้าเว็บประมาณ 200-300 เอง <laughs> แล้วทุกคนก็ใครที่จะซื้อก็ไปซื้อร้าน Nemo Shop ได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมจะติ๊กหมดเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาแค่ mythic กับ secret เท่านั้นลุยเลยปะ Let's go ร้าน Nemo Shop บริการแบบ Anime Vanguard และแบบ Anime Defender นะครับใครที่สนใจสามารถซื้อได้ที่เว็บเลยนะครับมีทั้งไก่เพชร Anime Vanguard มีทั้งรับฟาร์มต่างๆส่วน Anime Defender นะครับก็จะมีพวกขายเพชรขาย reroll ต่างๆเลยนะครับใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับพี่แปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับน้องชายตอนนี้นะครับก็เหลือ 12,000 เพชรนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับคือใกล้จะหมดแล้วแต่ผมแบบฟังหูฟังอยู่นะผมไม่ได้ยินเขาเรียกว่าตัวรับเลยนะครับนี่ไงได้แต่ mythic มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับโอเคแต่น่าจะใช้ทรงแหละถ้าจะสุ่มจริงแต่ผมว่าเราก็มีโอกาสอยู่ <laughs> โอกาสที่เราจะได้ตัวรับเนี่ยอีก 13,000 นะครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานะน้องชาย 1,300 เพชรสุดท้ายนะครับไปอีกรอบสุดท้ายครับผมจะได้ตัวรับหรือเปล่าลูกค้าจงมาโอเคครับเกลือนะครับสุดท้ายก็เกลือผมว่าเรายังได้อีกรอบหนึ่งนะครับใช่ไหมหูย700เพชรรวมเป็น1,000 เพชรได้อีก2รอบไปเพื่อน2รอบนี้ขอ Alucard สักตัวหนึ่งก็ยังดีได้ไหมได้หรือเปล่าโอเคเกลือนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาสุ่ม reroll ให้เจ้าตัว Sung Jin woo ดีกว่าหวังนะว่าเจ้าจะเป็น 0.1 ให้ข้ามาเถอะเพื่อนไปผมสุ่มยาวๆเลยแล้วกันนะครับปึ๊บเอ้ยโซล่ามาไม่เอาครับผมไม่เอาเราจะเอาแค่ 0.1 เท่านั้นนะครับ ไป เฮ้ยเดดไอโหคีด้วยเก็บก่อนแล้วกันสุ่มตัวอื่นดีกว่าไหมสุ่มบาเยต้าไหมครับบาเยต้าแล้วกันไหมจะสุ่มโอบิโตะมีโอบิโตะปะ ไม่มีโอบิโตะเหรอโอ้โหสุ่มชาก็ได้นะลองสุ่มชาดู เพื่อเดทไออาจอดครับแต่ถ้า 0.1 อ๋อนี่ผมแบบ ฮะเลยนะนานี้อะไรเงี้ย ไปเพื่อนไป 0.1 มา วิฟอร์จูนออกบ่อยนะครับเซิร์ฟนี้ มันจะไม่ออกเลยเหรอโอ้โหโซล่ามานะครับ โอ้โหโซล่ามาผมใส่อย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค น่าจะลุ้งพอดอาราดเนี้ย มีชายอีกไหมมีตัวเดียวงั้นเดี๋ยวผมสุ่มเอาเป็นเบจิต้าต่อเลยแล้วกัน ไปครับเบจิต้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาให้หมดเลย โซล่ามานะครับโอ้โห3ลุงเลยนะครับรหัสนี้คืออยากจะแจกรหัสประมาณนี้มากเลยนะมีใครอยากได้รหัสประมาณนี้ป่ะคือเอางี้ดีกว่าอยากให้พี่แจกป่ะรหัสสักรหัสหนึ่งอะไก่เพชรแล้วแบบสุ่ม buff สุ่มอะไรให้พร้อมอะไม่หรอกไม่ต้องสุ่มแจกแค่แบบรหัสเปล่าๆให้น้องไปสุ่มเพชรกันเอาเองแล้วก็ให้สุ่ม reroll กันเอาเองเอาไหมแจกสักรหัสหนึ่งเอาป่ะเดี๋ยวพี่ไปขอร้าน Nemo Shop แล้วกันทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เอางี้ดีกว่าถ้าคลิปเนี้ยเกินสัก299ไลค์เดี๋ยวพี่ลั่นเลยแจกในใต้เมนนี้เลยนะครับใต้เมนพี่อะถ้า299ปุ๊บพอถึงแล้วใช่ไหมครับอีกวันหนึ่งพี่จะแจกนะครับใต้เม้นเลยน่าแจก ID เดียวพอนะครับเพราะว่ามันก็ราคา219 บาทเลยนะครับ <laughs> พี่ก็อยากจะแจกสัก ID หนึ่งแล้วกันนะมันก็ถือว่าเยอะสำหรับพี่แล้วนะครับที่เหลือพี่มาทำคอนเทนต์ไงอาจจะสุ่มต่อนะครับอาจจะเป็นตัวคือจริงๆผมอยากได้เดทไอแบบคือเอาจริงๆผมอยากได้ 2.1 0.1 นะแต่แบบนี้มันก็เฟียวนะแต่โซล่า2เลยเดี๋ยวสุ่มบาจิต้าต่อแล้วกันนะครับ15อันน่าจะไม่ได้บัตรบงก็แหละผมว่าปึ๊บปึ๊บ หมดโอเคหมดแล้ว ตามนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูรหัสที่2กันต่อนะครับนี่เพิ่งแค่อันนี้แค่รหัสแรกนะทุกคน ตึงขนาดนี้เดี๋ยวไปดูรหัสที่2กันต่อเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสุ่ม4รหัสทีเดียวเลยนะครับจะได้คลิปจะสั้นๆนะทุกคนถ้าผมสุ่ม10รหัสคนเดียวเนี่ยผมลองเฉลี่ยแล้วประมาณตก10นาทีได้นะครับก็คือเอาง่ายๆประมาณ100นาทีอะ10รหัสผมเลยคิดว่าผมจะย่นเวลานะครับโดยการเปิดทีเดียว4 ID เลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่า ID ไหนจะได้ Alucard นะทุกคนครับคือถ้าได้ Alucard พี่ก็ตั้งเป้าไว้นะว่าอยากได้ 0.175 ไม่ก็ 0.1 เลยนะครับพี่จะได้ย้ายรหัสมาเล่นนะทุกคนหวังว่าจะมีสัก4รหัสเนี้ยสักอันนึงอ่ะมี Alucard หน่อยแล้วก็สุ่มให้ได้ buff ที่พี่หวังนะทุกคนโอเคครับมาเดี๋ยวรอดูด้วยกันเลยดีกว่านะครับน้องชายคนดูลองท้าหน่อยครับว่า4รหัสเนี้ยรหัสไหนจะได้ Alucard ครับแต่พี่ว่านะมันต้องมีสักรหัสหนึ่งอะได้คือถ้า4รหัสนี้ไม่มีรหัสไหนได้ Alucard เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเกลือมากเลยนะตอนนี้เราอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ Alucard มาค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่คลิปที่แล้วได้มาตัวหนึ่งถือว่าโอเคนะแต่สุ่ม buff ได้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาง่ายๆกลางๆแล้วกันนะครับรอบนี้ก็หวังนะว่าจะได้ buff ที่ดีนะครับและอาจจะได้ตัว shiny หรือเปล่าผมไม่รู้นะเดี๋ยวลุ้นพร้อมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้4รหัสก็สุ่มไปนะครับผมไม่ได้ยินเสียง Alucard เลยครับทุกคนใช่ครับเดี๋ยวดูที่รหัสแรกกันก่อนเลยนะครับรหัสนี้เหลือแค่ 2,800 นะเดี๋ยวผมสุ่มให้ครบก่อนนะทุกคน คือผมไม่ได้ยินเสียง Alucard จริงๆเลยอ่ะหรือว่าเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันไม่มี Alucard วะเพราะว่าผมเอารหัสทั้ง4รหัสอ่ะมาอยู่เซิร์ฟเดียวกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมต้องไปลองอยู่เซิร์ฟคนเดียวบ้างละแยกรหัสเลยผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะว่าอยู่ที่เซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแบบไม่ได้จริงๆเลยว่ะน้องชาย ยังมีอยู่ยังมีอีกยังมีอีกครับยังมีอีกนี่คอลเลคชันยังมีอยู่นะ500โอ้โห3,000เพชรสุ่มไปครับผม เรียบร้อยครับรหัสนี้หมดแล้วไม่ได้ Alucard ว่ะทุกคนโอ้โหแล้ว quest กันนะ เฮ้ยผมรู้สึกว่า Alucard ออกยากกว่าเดิมปะเนี่ยตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมด 500,000 เพชรแล้วนะครับถ้าเป็น EP ที่แล้วเนี่ยถ้าเป็น EP ที่แล้วเราจะได้1ตัวแน่ๆนะครับแต่รอบนี้เราจะเหมือนจะเกลือว่ะสุ่มไปทั้งหมด 104,500 เพชรนะครับรหัสนี้มีทรงไหมไม่มีทรงงั้นผมโหมีชางั้นผมสุ่มชาให้แล้วกันนะครับมารหัสนี้ดูซิว่าชาอินจะได้ buff 0.1 หรือเปล่าไป รัวๆเลยนะครับอุ้ยผมว่ามีลุ้นว่ะอันนี้มีลุ้นจริงๆนะ 0.1 มาโมนาดมาโมนาดโมนาดโมนาดเร็วโมนาดผมขอใช้ auto click นะอยากรู้ว่ามันจะมาปะ ไปครับยาวๆไปครับ auto click ครับเพื่อนไปเพิ่ม ยาวๆยาวๆจะหมดแล้วเพื่อน เฮ้ยมันจะไม่ได้ปรับปรุงเลยเหรอ100 กว่าอัน จริงจัง มาแล้วโซล่านะครับได้โซล่านะครับโอเคพอไหม พอครับผมเราบีต้ามากนะครับทุกคน เราอย่าโลภนะครับพอก่อนพอก่อน โมนาดออกยากจังเลยอ่ะ 0.1 คือตั้งแต่ผมทำคลิปมาเนี่ยผมเคยออกแค่ครั้งเดียวคือตัวชาไฮอินนะครับหมดแล้วเรียบร้อยนะทุกคนโอ้โหเป็นตัวชาไฮอินที่ <laughs> buff โซล่าเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับน้องชายรหัสนี้เหลืออีก 3,500 เพชรนะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราสุ่มให้หมดกันเลยดีกว่านะครับน้องชาย เซิร์ฟนี้รู้สึกเกลือว่ะจริงอุ้ยได้ sung jin woo สวยตัวดูดเลด สวยแล้วทำดีคือตัวดูดเลดคือตัวที่ไม่มีในตู้นะครับเห็นไหมมันไม่มีเลยนะเฟียวอยู่เฟียวอยู่ร้านนี้จะได้ปั้น sung jin woo ครับเอาแบบ 0.1 เลยไหมทุกคนโอ้เวจิต้ากี่ตัววะเนี่ยทรงมีตัวเดียวด้วยโอเคป่ะเดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับเซิร์ฟนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work นะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับว่า sung jin woo ของเราเนี่ยจะได้ buff โมนาหรือเปล่าไป ยาวๆครับผมยาวๆเลยเฮ้ยอันนี้มาว่ะบิสบิสบิสมานะผมบิสมาบิสมา จะได้ buff ลุงสักอันโซล่ามารีทิ้งเลยครับผมเพราะว่าเราเหลืออยู่นะผมว่ามันต้องได้บ้างแหละเนี่ย60 อันน่ะใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม เดดไอสวยนะโอเคผมเปลี่ยนตัวเป็นเบจิต้าแล้วกันเอ้ยโอบิโตะเอาโอบิโตะเดี๋ยวโอบิโตะเดี๋ยวโอเคครับเผื่อได้โมนงโมนานอินเทอร์เรียก็ได้นะ โอ้โซล่ามาเปลี่ยนครับเปลี่ยน เป็นเวจิต้าต่อครับเฮ้ยอันนี้ใช้นี่เหรออุ้ย โอ้ใช้นี่เป็นเงี้ยเนี่ย ปั้นใช้นี่ดิรออะไร ปั้นใช้นี่ดิปุ๊บ โอเคครับเกลือเรียบร้อย ก็ได้ปรับลุกมา2ตัวนะครับเป็นโอบิโตะกับ sung jin woo นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรหัสต่อไปกันเลยดีกว่านะครับน่าจะเป็นรหัสที่4แล้วนะครับของคลิปนี้ไปดูกันเลยรหัสนี้เหลือแค่1,000 เพชรนะทุกคนครับมาเดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยดีกว่านะครับคือ Alucard มันจะไม่โผล่ให้ผมเลยว่ะน้องๆเฮ้ยทำไงกับเขาดีเนี่ยอุ้ยไม่ครบด้วยไม่ครบแบบนี้ขาดอีก4ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิด Ultra Instinct นะทุกคนร่างแบบ สุดยอด พอป่าวะเนี่ยลองปุ๊บ ต่ออายุไข่ครับพอปะเมื่อกี้โอ้ไม่พอครับขาดอีก3ตัว โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะปั้นตัวอะไรครับมีทรงไหมอุ้ยมีตัวหนึ่งนะครับโอเคปั้นทรงปั้นทรง ปั้นทรงกับเบจิต้าเบจิต้ามี shiny ไหมไม่มีนะโอเคครับ ไปลุยกันเลย ผมชอบมากเลยอะตอนสุ่มแบบเนี้ยแต่พอไปสุ่มรหัสหลักแล้วผมไม่ค่อยชอบเลยอะเพราะว่ารหัสหลักคือมันเติม Robux ไงอันนี้คือมันเป็นไก่ไก่นี่ที่นี้คือมันใช้ reroll ของเลเวลหรือว่า reroll ของ Battle Pass นะครับมันเลยดูเยอะแต่ถ้าเป็นรหัสหลักอะคือเราใช้หมดแล้วถูกไหมเราก็ต้องเติมยัดเพื่อที่จะมี reroll สุ่มนะครับไปพูดเยอะละ ไปครับยาวๆ แต่เซิร์ฟนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยเอาสักเหลือสัก50นะ ถ้า50ไม่ได้ผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะทุกคนครับปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเกี่ยววะ50ปึ๊บปึ๊บ ผมว่าชัดละเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีทั้งบัฟลุงไม่มีทั้ง <laughs> Alocard นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเอาตัวแยกกันเลยนะผมคิดว่าเรามีเหลืออีก5 ID ใช่ไหมเราก็จะแบ่งกันก็คือสุ่ม4 ID พร้อมกันทีเดียวแล้วก็สุ่ม ID เดี่ยวๆเลยนะครับ1 ID โอเคมาเดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่นกันเลยดีกว่านะครับมาครับสุ่มให้ส่งต่อครับทุกคนผมสุ่มให้หมดเลยนะครับเผื่อได้โมนาดไป50 reroll เพื่อนลุย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเหลือ30แล้วอยากเปลี่ยนเลยฮะเอาไปต่อครับไปต่อไปต่อเซิร์ฟนี้จะมาให้หรือเปล่าครับสำหรับบัฟลุงครับ100 กว่าอัน จะหมดแล้วนะเพื่อนจะหมดแล้วนะโอ้โหรหัสนี้เกลือมากครับปรับลุงบัฟอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปรหัสต่อไปกันดีกว่านะครับรหัสนี้โคตรเกลือ500เพชรสุดท้ายปึ๊บเรียบร้อยรหัสนี้ก็ไม่ได้ Alocard นะเพื่อ Alocard ออกยากจังอะคลิปนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เห็น Alocard ของพี่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ออกเลยอะจริงๆนะเนี่ยคือตอนนี้เราโดนไปประมาณ5 ID แล้วนะครับก็500,000เพชรนะทุกคนครับโอเคเดี๋ยวพี่จะเปิดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับไปอีกรอบหนึ่งปึ๊บ โอ้ยชิเมนเขาพอดีสวยครับสวย รับไป2,000เพชร มาลุ้นกันครับอันนี้คือผมเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับรอสุ่ม reroll เลยมา ลูกค้าจะมาหรือเปล่าครับ2,000เพชรถ้ามันจะได้อะมันก็จะได้ครับเพชรแค่นี้ถูกไหมเพื่อนถูกไหมถูกไหมเฮือเกลือนะครับเรียบร้อย รับก่อนน่าจะได้อีกรอบหนึ่งไหม น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับรอบท้ายนะทุกคนครับไปลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาสุ่ม reroll ให้ตัวอะไรกันดีครับผมมีทรงมีซุงอะไรเปล่ามีทรงด้วยสวยไปเรายาว เอาสักเหลือสัก100แล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟเลยเราต้องพยายามเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเราจะฝืนโชคชะตาทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเปลี่ยนเซิร์ฟมาเซิร์ฟนี้ผมจะสุ่มให้เหลือสัก50นะครับค่อยเปลี่ยนเซิร์ฟนะทุกคนผมสุ่มทีละ50แบบเปลี่ยนเซิร์ฟดูป่ะมาดิไป มาเลยครับโซล่าเราไม่เอาครับผมจริงๆมันจะไปได้ต่อผมว่าบิ๊กมาผมว่าน่าจะได้อีกนะ เอาให้หมดเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยรุนป่ะเอาให้หมดเลยไหม ไม่กล้าทุกคนไปเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะครับมาเซิร์ฟนี้แหละได้กลิ่นโมนาดโมนาดมาเถอะเอาจริงเพื่อนผมสุ่มให้หมดเลยนะทุกคนเซิร์ฟนี้เดดไอพอเอาเป็นตัวอะไรดีครับมีชาไหมไม่มีชาไฮอินก็สุ่มเบจิต้าก็ได้นะครับเบจิต้าไม่มีตัวใช้นี่ใช่ปะ โอเคงั้นเราไปเลยดีกว่านะครับ ก็หวังว่าจะได้ วิฟอร์จูนมาผมว่าเซิร์ฟนี้มีลุ้นอีกลุ้นหนึ่งครับลุ้นหนึ่งว่าเพื่อนลุ้นหนึ่งโมนาดปะโมนาด <laughs> ไม่กล้ากดเลยอ่ะฮึบฮึบ ฮึบสุดท้าย อุ้ย แม่งมา roll สุดท้ายครั้งแรกในชีวิต ก็รหัสนี้ได้เดดไอมา2ตัวนะครับนี่ใครได้ไปก็โชคดีนะครับพูดเหมือนจะแจกอะไม่ได้แจกนะครับแต่ว่าจะเอาไปปล่อยให้ร้าน Nemo Shop ต่อนะก็คือผมซื้อมาผมก็ขายให้เขาอาจจะ ID ละ50 บาท40 บาทอะไรเงี้ยคือซื้อมาตัวละ200ขายได้40 50นะครับแต่ถ้าได้ Alucard เนี่ยผมพูดเลยนะผมเกิดแน่ถ้าผมได้ Alucard อะคือมันมีข้อดีและข้อเสียไงประเด็นอะทุกคนถ้าไก่แบบนี้ก็ราคามันจะต่ำลงเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ reroll ด้วยแล้วก็ไม่ได้ตัวรับด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยอีก5รหัสกันต่อเลยนะครับส่วน5 ID นะครับที่สุ่มมาทั้งหมดตอนนี้ยังไม่ได้ Alucard แล้วก็ยังไม่ได้อะไรเลยที่มันดีๆนะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้ Alucard และได้ buff 0.1 กับ 0.175 หรือเปล่านะครับน้องชาย 2,300 เพชรสุดท้ายนะครับและล่าสุดท้ายด้วยยังไม่ได้ยินเสียง Alucard เลยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ยินเสียง Alucard วันหน้าผมต้องได้ยินให้ได้ครับทุกคนก็ฝากกันกดไลค์นะครับขอสัก399ไลค์ผมจัด2ล้านเพชรครับผมก็คือ20 ID ไปเลยนะแสนเพชร20 ID ไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ถึงก็อาจจะสัก1.5 ล้านอะไรเงี้ยแต่เยอะกว่าคลิปนี้แน่นอนครับมันจะได้เป็นคอนเทนต์หน่อยนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะตอนนี้100%ด้วยเอาไปครับผม ไปครับยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะทุกคนครับตอนนี้ว่าเราจะได้ Alucard หรือเปล่านะครับคือเรียกได้ว่า10 ID เนี่ยผมสุ่มคนเดียวนะครับแสนเพชร10 ID ก็คือล้านเพชรแหละก็คือประมาณล้านเพชรนะครับผมสุ่มไปทั้งหมดนะทุกคน90นาทีประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเกือบ2ชั่วโมงโอ้โหกินเวลาชีวิตจัดนะครับยังไม่ได้ Alucard เลยนะขนาดนี้ไปซื้อเอาดีกว่าไป <laughs> ร้านนี้ไม่ชอบขาย Alucard เท่าไหร่ตอนนี้849ป่ะเป็นผมซื้อแล้วขี้เกียจมานั่งสุ่มครับแล้วก็สุ่มไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยหมดไปน่าจะคลิปนี้ได้ประมาณ 2,000 ไม่ถึง2ประมาณ 1,800 นะผมไปต่อ Nemo Shop ได้หลังไมค์นะครับ10 ID เนี่ยแต่ถ้าซื้อในหน้าเว็บน่าจะ219 บาทนะครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับไม่ได้ Alucard เลยนะทุกคน <laughs> เฮ้ยมาแต่ขอโบนัสสักตัวได้ป่ะเพื่อนเอามีชาด้วยนะครับ มีชาก็เอาลุยชาเลยแล้วกันนะครับจบที่เซิร์ฟวีเท่านั้นนะครับมั่นใจเซิร์ฟวีสุดๆละ มาเพื่อนมาปะ100 กว่า reroll ต้องมาแล้วเหอะจริงๆนี่ไงโซล่า คือมันต้องมาเอาจริงนะอย่างน้อยนะครับ <laughs> เราก็ได้โซล่านะทุกคน โซล่าเซลไหมหยอกเล่นหยอกเล่นเดี๋ยวเราสุ่มตัว obito ต่อเลยแล้วกันนะครับเผื่อได้โมนัด obito นะทุกคนโมนัด10 ID ผมสุ่มผมยังไม่ได้เลยอ่ะคือมันมีหลักการยังไงครับโมนัดน้องพี่ขอหลักการนี่มีอีกปะมีอีกปะอีเทอเรียลครับว้าโถเอ้ยอีเทอเรียลมาว่างั้นก็ต่อไปจะเป็น บีต้าไหมเอาบีต้ากันบีต้า ถ้าได้ buff ลุงไม่ใช่เฮ้ยถ้าได้ buff 0.1 บีต้าผมบอกเลยว่าร้านนี้เกิดนะครับมาป่ะเพื่อนมาป่ะโมนาดโมนาดโมนาด โมนาดเถอะเพื่อนโมนาด โอ้โหโซล่าครับ แต่ลุงออกบ่อยนะร้านนี้มีออกโมนาดอยู่ผมว่าลุ้นนะไอ10 reroll อ่ะมีลุ้นบ้างแหละใช่ไหม ใช่ครับ นารูโตะนะนารูโตะนารูโตะโอเคครับไป ค่อยๆนะค่อยๆอุ้ยเดดไอครบทุก buff เลยแม่งขาดแค่โมนาด โอ้โหถ้าเราจะเน้นน่ะเราไปเน้นโอบิโตะไหม แต่โอบิโตะผมว่าสวยละถ้าจะไปเน้นจริงๆอ่ะอยากเน้นชาสุ่มชาไฮอินไหมทุกคน มาสุ่มชาเลยแล้วกันนะครับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บสุดท้ายโอเคครับเกลือแต่ว่าได้ลุงมา4ตัวผมบอกเลยว่ารหัสนี้ฟูจัดคือใครได้ไปนี่ยิ้มยิ้มเลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมสุ่มไปล้านเพชรกับพันรีโลส่วนมากจะได้อีเทเรียลนะครับที่แบบดีที่สุดของผมนะแล้วก็จะได้พวกเดดไอกับโซล่าเรื่องปกตินะแบบลุงส่วนโมนาดไม่ได้แล้วก็ลูคาดก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมี part 2แน่นอนครับแต่ขอคนละ1ไลค์นะทุกคนและคลิปต่อไปพี่ขอ spoil เลยแล้วกันจะเป็นการสุ่ม reroll รหัสพี่นะทุกคนครับเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งก่อนไปเดี๋ยวผมพาไปดูรหัสผมนะอัปเดตรหัสกันหน่อยว่ารหัสตอนนี้รหัสผมเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนมานะครับรหัสเวลเราอยู่ที่68นะครับตอนนี้เบียวอีกนิดจัดผมเปลี่ยนเป็นทรงนั้นทรงผมว่าเท่เท่มากนะพูดถึง ทรงผมว่ามันก็เฟี้ยวมันก็แอคได้อยู่เห็นไหม นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปรับของก่อนรับอะไรเดี๋ยวดู reroll ดิว่า reroll เรามีเท่าไหร่นะทุกคนผมไม่ได้รับเลยนะฮะคือปล่อย AFK อย่างเดียวเลยนะครับรับก่อนรับก่อนเพชรมีอยู่40,000ลุ้นน่ะบอกเลยว่าผมจะได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะโอ้โหเดี๋ยวดูก่อนนะว่า reroll เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเติมยัดเพิ่มอีกนะครับมี43มาเดี๋ยวสุ่มได้เล่นไหม สักนิดนึงอะนิดนึงอีกลิตรนะครับผมแน่นอน2 3เหลือสัก30 reroll แล้วกันนะเอาไหมสุ่มไปเถอะไม่เป็นไรเนาะเหลือสัก30 reroll แล้วกันนะสุ่มให้ดูนิดหน่อยนะรหัสผมปึ๊บปั๊บมาร์คแมนมาผมว่ารหัสเซิร์ฟนี้เฮ้ยมาแล้วเนี่ยเฮ้ยฮึบปั๊บปั๊บ โอเคครับเกลือไปแล้วนะ13วันคือ reroll มันไปไวมากนะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมแน่สุดประมาณ200 reroll นะน่าจะจัด2แพ็คนะครับนี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 16,000 Robux นะครับก็รอดูได้เลยคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าถึง399ไลค์เนี่ยจะทำคลิปที่2ไวๆเลยนะสำหรับไม่ใช่มาม่านะทุกคนสำหรับคลิปหา Alucard 0.1 นะทุกคนเพราะว่าผมอยากได้เอามาได้จริงๆถ้าไม่ได้ก็เป็นรหัสหลักนี่แหละสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คงจะได้เองแหละเพราะรหัสหลักผมไม่มีตึงอยู่2ตัวคือโซล่าก็กลางๆแล้วกันนะแล้วก็อีเทเรียลของโอบิโตะนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันได้นะครับผมสำหรับไก่เพชรหรือรับฟาร์มต่างๆร้าน Nemo Shop มีครบเลยนะใน Anime Vanguard ไปจัดกันได้นะครับผมลิงก์ที่แปะไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับน้องชายแล้วเจอกันซีทุกคนบ๊ายบายจุ๊บไปแล้วครับน้องชาย